เลขจรัญตั้งแต่099
อันนี้ โทษนะ อันนี้มาจาก
คือวันนี้นะครับในเรื่องของการ จำหน่ายสลากนะครับนะของบริษัทมังกรฟ้านะครับนะก็โดยการใช้วิธีการ มี2ส่วน1ส่วนหนึ่งก็ให้ประชาชนเอาสลากเข้ามาสแกนนะครับนะแล้วก็คิดราคาใบละ5 บาทนะครับนะเพราะฉะนั้น ก็ลองคิดแล้วกันว่า วันนี้ ในเบื้องต้นที่เราตรวจพบนะครับนะวันนี้สลากที่เราตรวจพบเนี่ย มีทั้งหมดประมาณ เกือบ2 ล้านใบนะก็2 ล้านใบก็คูณ5 บาทก็เท่าไหร่นะครับนะเพราะฉะนั้น เฉลี่ยต่องวดนะครับ จากข้อมูลเนี่ยน่าจะมีประมาณ2 ล้านต้นๆนะครับนะเพราะฉะนั้นเฉพาะเงินค่าสแกนเนี่ยนะครับนะ เดือนหนึ่งนะประมาณ25 ล้าน นะครับนะเพราะฉะนั้น เดือนหนึ่งเนี่ยค่าสแกนสลากเนี่ยประมาณ25 ล้านนะครับนะกับอีกส่วนหนึ่ง ใครเป็นประชาชนเนี่ยก็เข้ามา ขอจำหน่ายเลยนะขอรับไปจำหน่ายนะครับนะ ก็มีการประกาศขายทางเว็บไซต์อยู่แล้วนะครับนะว่ามีการจำหน่ายสลากอันดับแรกคือ สิ่งความผิดที่พบเห็นนะครับนะก็คือ มีการจำหน่ายสลากให้ประชาชนเนี่ยเกินกว่าราคาที่กฎหมายกำหนด นะครับนะอันนี้เบื้องต้นก่อนนะครับนะทีนี้ เพราะฉะนั้น ในส่วนวันนี้เราพบสลากที่มารวมไว้ทั้งหมดนะครับนะ มีประมาณ 4,000 โควต้าเฉพาะในงวดนี้นะ ฮะแล้วการดำเนินการของเขาเนี่ยดำเนินการมาตั้งแต่ปี 63 นะก็คิดดูว่าปริมาณ เงินรายได้เนี่ยนะครับนะส่วนหนึ่งแล้วก็ต้องไล่ตรวจสอบว่า ไอ้ส่วนสแกนเนี่ยเมื่อสแกนไปแล้วเนี่ยมีการชำระภาษีถูกต้องหรือไม่ นะครับนะที่เฉพาะรายได้จากการสแกนนะครับนะแล้วก็มาดูอีกว่าไอ้จากการสแกนเนี่ย เป็นเหตุผลหนึ่ง ที่ทำให้หวยเกินราคาหรือเปล่า นะก็ต้องมาดูในส่วนนั้นนะครับนะเพราะฉะนั้นเหล่านี้เราต้องมาดูทั้งหมดนะครับนะตั้งแต่เรื่องการชำระภาษีเรื่องการเสียภาษีนะครับนะแล้วก็ต้องมาดูอีกว่านะ ข้อมูลในระบบนะครับนะว่าวันนี้เนี่ย สลากเนี่ยนะครับ มีการนำมาขายซ้ำหรือเปล่า นะถ้าสลากมีการนำมาโอนขายซ้ำ นะก็จะเป็นความผิดอีกส่วนหนึ่ง นะหรือว่า เลขที่ประชาชน ซื้อ แล้วไม่มี นะครับไม่มีอยู่จริง นะก็จะเป็นความผิดในเรื่องของ ความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชนนะครับเป็นความผิด มูลฐานอีกส่วนหนึ่งที่นำไปสู่ความผิดฐานอาญาฟอกเงิน นะครับนะส่วนเรื่องการนำวนมาขายซ้ำ นะก็เป็นเรื่องของการเป็นความผิดตามพรบ การพนันนะเป็นเจ้ามือรับกินรับใช้นะครับซึ่งส่วนนี้เราต้องมาตรวจสอบนะครับแต่ว่าในการดำเนินการวันนี้เนี่ยท่านผบ.ตร.ได้กำชับสั่งการว่าต้องให้ความเป็นธรรมนะครับทุกส่วนนะครับ สิ่งหนึ่งนะครับนะจะเห็นได้ชัดเจนวันนี้นะครับนะว่า เมื่อ จากตรงนี้ไปนะฮะเมื่อกี้ท่านผอ.กองสลากมาแล้วนะครับนะพร้อมทั้งเจ้าที่ของกองสลากนะครับวันนี้เจ้าที่กองสลากเนี่ยก็จะตรวจสอบทั้งหมด ว่า 4,000 โควต้าเนี่ยเป็นโควต้าของใครบ้าง นะเมื่อตรวจสอบแล้วเนี่ยมาตรการของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย อาจจะนำไปสู่การเพิกถอนโควต้า เมื่อเพิกถอนโควต้าแล้วเนี่ยครับนะสิ่งที่ประชาชนได้คืออะไรนะก็คือ ก็ไม่มีหวยแพงอยู่แล้ว ก็จะไม่มีหวย มาสแกนอีกแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นมาตรการส่วนหนึ่งนะครับในเป็นมาตรการในการปราบปรามนะครับที่จะนำไปสู่การทำให้ ราคาสลากเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ 80% ส่วนหนึ่งนะครับซึ่งก็ต้องกลับเรียนต่อไปว่า ในขณะนี้เนี่ย ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับรวมถึงท่านผอ.กองสลากเนี่ยก็กำลังดำเนินการในเรื่องของการทำแพลตฟอร์มนะของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะโดยการ ดำเนินการทางออนไลน์นะครับ นะเมื่อมีการดำเนินการทางออนไลน์แล้วนะครับนะใช้แพลตฟอร์มทางออนไลน์เนี่ยนะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ 80% ที่จับต้องได้นะครับนะแต่ว่าในมาตรการของผมเองนะครับมาตรการของในส่วนสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็คือการบังคับใช้กฎหมายนะครับวันนี้ ในซีกของการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยก็คือ การใช้แพลตฟอร์มของตัวเองไปจำหน่ายโดยการปกปิดบาร์โค้ดนะครับของสำนักงานกินแบ่งสลากรัฐบาลและมีการขายในราคาที่เกินกว่ากำหนด นะครับแล้ว มีการดำเนินการในเรื่องของการ หลอกลวงฉ้อฉลกลโกงต่างๆนะครับนะส่วนนี้เป็นส่วนที่ ในส่วนตำรวจเนี่ยในส่วนของผมเนี่ยจะต้องดำเนินการจับกุมและบังคับใช้กฎหมายให้หมดนะครับเพื่อจะให้รัฐบาลเนี่ย มีแพลตฟอร์มของรัฐบาล เพียงแพลตฟอร์มเดียวนะครับนะแต่ว่า ส่วนแพลตฟอร์มรัฐบาลเนี่ยจะเกิดเมื่อไหร่ก็เป็นเรื่องของคณะกรรมการนะส่วนนั้นผมไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องนะครับนะแต่ว่าอันนี้ผมก็กราบเรียนให้สื่อว่าแนวทางที่ ในฐานะผมเป็นคณะกรรมการขับเคลื่อนเนี่ยนะจะดำเนินการยังไงต่อไปนะครับ